ผมชอบเล่นดนตรีครับแต่ว่าผมไม่ชอบทำงานกับคนเยอะๆคิดว่าถ้าได้ทำต้นไม้แล้วชีวิตมันสงบดีครับ สวัสดีครับผมต้าครับ ภาณิดล ปัญญาวุฒิไกรครับตั้งแต่เริ่มชีวิตการทำงานมาผมเล่นกีตาร์ปลูกต้นไม้แล้วก็เลี้ยงสัตว์คนทั่วไปก็บอกว่านี่งานอดิเรกหมดเลยแต่ว่าผมก็ไม่เคยมองว่าอะไรสักอย่างเป็นงานอดิเรกครับผมเชื่อว่าทุกความชอบทุกอาชีพอยู่ได้ ชนิดแรกที่ได้รับมาเลยคือต้นไม้รากอากาศเป็นสับปะรดอากาศชนิดหนึ่งเรียกว่าทีแลนเซียครับพอหลังจากนั้นพอรู้ว่าทีแลนเซียเนี่ยมันมีแบบหลายร้อยหลายพันชนิดอย่างเงี้ยเราก็ไปตามหาไปเดินตลาดจตุจักรแล้วก็มีเพื่อนผมคนหนึ่งที่ แบ่งต้นไม้กลุ่มไม้อวบน้ำเนี่ยให้มาเลี้ยงเป็นครั้งแรกก็จะเป็นยูโฟเบีย 2-3 ชนิดนะครับโป๊ยเซียนหรือสลัดไดอะไรพวกเนี้ยยูโฟเบียฟรองซัวซีไอหรือคนไทยเรียกว่าฟองซัวกระบองเพชรก็เป็นไม้อวบน้ำชนิดหนึ่งครับแทบทุกชนิดที่เลี้ยงก็จะเป็นการเพาะพันธุ์แบบผสมเกสรเพาะเมล็ดอะไรที่นี่ครับมีทั้งชนิดที่เพาะยากเพาะง่ายบางชนิดก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรแบบเอาเกสรตัวผู้ไปแตะโดนปลายเกสรตัวเมียแล้วก็รอเก็บเมล็ดเพาะตามปกติบางชนิดก็จะซับซ้อนหน่อยต้องมีอุปกรณ์พิเศษต้องมีความชำนาญอะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมขายต้นไม้ไปแล้วพอได้ตังค์เยอะๆผมก็มาซื้อต้นไม้นี่แหละ ก็มันก็อาจจะแค่หมุนเวียนช้าลงหน่อยแต่เราก็ทำใน speed ที่เราสนุกซึ่งจริงๆก็เยอะครับวันหนึ่งน่าจะเฉลี่ยเกิน10ชั่วโมงส่วนใหญ่แล้วเป็นขายส่งกับส่งออกแล้วก็จะมีหน้าร้านที่จตุจักรต้นไม้บางอย่างชอบอากาศร้อนมากประเทศไทยก็จะผลผลิตดีเป็นพิเศษแล้วก็อย่างในยุโรปก็จะแทบผลิตไม่ได้แล้วก็เอาเมล็ดที่เราผลิตได้ แลกกัน เขาก็ส่งของที่เราไม่มีมาแลกกัน ครับก็ทำให้มันมีความหลากหลายเพิ่มขึ้นช่วงที่มีโควิดแล้วนำเข้าส่งออกไม่ได้ก็มีปัญหาส่วนนั้นแล้วก็ถ้าเรื่องการใช้ชีวิตก็คือยอดขายอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเพราะว่าโควิดรอบที่แล้วเหมือนคนนิยมปลูกต้นไม้กันมากขึ้นเหมือนว่ามีเวลาว่างอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ พอการส่งออกลดลงแต่ว่ายอดขายในประเทศเพิ่มขึ้นมันก็ยังอยู่ได้ครับ ผมว่าสิ่งที่สำคัญอันดับต้นๆเลยคือต้องเก่งภาษาอังกฤษเพราะว่าเราหาข้อมูลจากสื่อออนไลน์พูดคุยกับชาวต่างชาติแบบแลกเปลี่ยนจากกลุ่มคนที่เหมือนแบบคลั่งไคล้สิ่งนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยได้ทั่วโลกมันก็จะทำให้เราได้ข้อมูลกว้างขึ้นเร็วขึ้นผมก็จะทดลองดินทุกสูตรแล้วก็ลองรดน้ำต่างกันให้ปุ๋ยดูแลต่างกันก็ต้องทดลองจดบันทึกอะไรให้มากที่สุดวิธีที่ผมทำก็จะเหนื่อยหน่อยอาจจะพอสรุปได้คร่าวๆภายในรุ่นเดียวคือก่อนหน้านี้ผมเป็นนักดนตรีครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องรายได้ แต่ว่าสิ่งที่พ่วงมากับการเล่นดนตรี อย่างเช่นการเข้าสังคม การเดินทาง การไม่ค่อยได้อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมไม่ค่อยชอบ พอเราเดินทางเยอะๆเนี่ย ถึงหาเงินมาได้เยอะก็เลี้ยงสัตว์ไม่ได้ ตอนนี้มีแมว 9 ตัว มีปลา สัตว์เลื้อยคลานก็มีครับ สัตว์เลื้อยคลานจากต่างประเทศ จิ้งเหลน กิ้งก่า ตุ๊กแก งูอะไรก็มีหมด แมลงก็เลี้ยงครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังได้เล่นดนตรีเหมือนเดิม ถึงจะไม่มีคนฟังก็ไม่เป็นไร ผมชอบเล่น ผมชอบความหลากหลายทางชีวภาพอะไรอย่างเงี้ย ชอบธรรมชาติ อย่างต้นไม้เนี่ย ผมว่ามันก็สวยหมดนะ ต้นที่แบบปลูกข้างทางอะไรอย่างเงี้ย แบบกทมปลูกพลับพลึงไว้เกาะกลางถนนเงี้ย ออกดอกมาผมเดินผ่านผมก็ว่าสวย รายได้ก็ ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ผมก็ไม่ได้คิดเกี่ยวกับมันเยอะครับ ก็รู้สึกว่าแบบถ้าไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องไปแก้มัน